สวัสดีครับ ขุนพลรายงานสกอร์ของวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขุนพลวันนี้จะมารายงานพรีเมียร์ลีกสองคู่และลีกสเปนที่ทีเด็ดเบอร์แปดได้ทายผลเอาไว้ มาเริ่มที่คู่แรกเวสต์บรอมวิชเจ้าบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตัน งานนี้เจ้าบ้านเรียกเสียงแฟนบอลโดยเวสต์บรอมเอาชนะไป สามประตูต่อศูนย์ในบ้านคู่นี้พบกันเป็นเวลาเที่ยงคืนตรง คู่ที่สองเจ้าบ้าน ไบรตันเปิดบ้านพบเอเวอร์ตันฟอร์มสูสีระหว่างเจ้าบ้านกับทีมเยือนเรียกได้ว่าเคี้ยวกันไม่ลงจริงๆ เวลาตีสองสิบห้าเสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์คู่ที่สามเจ้าบ้านเซลตาบีโก้พบกับเซบียาในเวลาตีสองตรง งานนี้ฟอร์มเซบียาฟอร์มจัดกว่าเอาชนะคาบ้านไปได้สามประตูต่อสี่ทีเด็ดเบอร์แปดมีเอเวอร์ตันกับเซบียาที่ทายผลเอาไว้ยังไงก็ฝากติดตามทีเด็ดขุนพลกับทีเด็ดเบอร์แปดด้วยนะครับ